ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มเอา skin ของลิหลิงฉีนะครับในอ่าเป็นแปลงร่างภายนอกเนาะ ทำกันแลกไปเลยทั้งหมดสองร้อยสี่สิบยอนเวทเซียนเนาะ เย่ได้มาแล้วนะทุกคน ครับก็สวัสดีเต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม บันทึกลับสามก๊ก ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มเอา skin ของลิหลิงฉีนะครับในอ่าเป็นแปลงร่างภายนอกเนาะ เจ้าตัวลิหลิงฉีเนี่ยมันเป็นตัวลุงของก๊กขุนศึกเนาะ ซึ่งเป็นตัวลุงที่แบบเก่งมากๆเลยนะครับผม เอาจริงๆแล้วมันก็เก่งทั้งสี่ตัวนั่นแหละนะเก่งเฉพาะด้านเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดู skill ของมันนะครับ อืมก็คิดว่าก็น่าจะใช้ยานเวทเซียนเนาะน่าจะเยอะอยู่นะ อืม อืม skin อยู่ไหนวะ โจเฮา น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับผม ก็ใช้ยันเวทเซียนอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบยันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันซื้ออืมเขาเรียกว่าอะไรอะ ยานเนาะยานแปลงร่างเพิ่มนะครับผม ก็ซื้อไปทั้งหมดเลยเนาะห้าสิบลูกนะครับ ตอนนี้ก็รวมเป็นอ่าสองร้อยยี่สิบห้าลูกเนาะ เดี๋ยวเราไปทำกันสุ่มกันเลยครับผม โอเคตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันแลกกันเลยเนาะ อืมก็เข้ามาที่ร้าน skin เนาะ ลิหลิงฉี ชื่อ skin ก็มีชื่อว่าอืม เมเปิลปลิดปลิวเนาะ ดีไซน์ skin ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ใช้ได้เลย ทำกันแลกไปเลยทั้งหมดสองร้อยสี่สิบยอนเวทเซียนเนาะ เย่ได้มาแล้วนะทุกคน ถือว่าสวยจัดเลยนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปทำการใส่ skin แล้วก็ไปดู skill คร่าวๆของเจ้าตัวลิหลิงฉีกันเลยเนาะ โอเคเราก็ทำการสวมไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดู skill ของเจ้าตัวนี้คร่าวๆกันก่อนเนาะ เจ้าตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมดสาม skill ด้วยกันเนาะ skill แรกนะครับเป็น skill ทั่วไปเนาะก็มีชื่อว่าเฉือนอากาศนะครับผม skill นี้นะครับจะทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูแถวหน้าเนาะ เมื่อตำแหน่งใดก็ตามเคลื่อนที่จะได้รับดาปณิธานศึกหนึ่งอันนะครับผม เมื่อตำแหน่งใดเคลื่อนที่อันนี้น่าจะเป็นทีมเราออก skill อย่างนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ส่วนตาปณิธานนะครับก็คือตาแต่ละอันเนาะจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับลี่หลิงฉีนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ห้า อันเลยเนาะ โอเค skill แรกก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะเป็น skill ที่สองเนาะเป็น skill ulti นะครับ skill นี้นะครับมีชื่อว่าง่าวค้างฟ้าเนาะ skill นี้นะครับก็คือจะทำ damage กายภาพ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ศัตรูแถวหน้าเนาะ ขณะเดียวกันนะครับก็จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับฝ่ายเราเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่องสองรอบ ตัวเองนะครับก็หมายถึงตัวของลี่หลิงฉีเนาะจะได้รับโล่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เมื่อมีโล่อยู่นะครับพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่แรงเหมือนกันนะครับเป็น skill ulti ของเจ้าตัวลี่หลิงฉีเนาะ โอเคต่อไปเราไปดูที่ skill ที่สามกันเลยนะครับ skill ที่สามนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็น่าจะมีแค่เฉพาะตัวรุ้งเนาะ skill นี้นะครับมันน่าจะทำงานก็ต่อเมื่อมันจะมีแถบสีฟ้าๆนะครับอยู่บนหัวของตัวรุ้งเนาะทุกๆตัวเลยนะครับ ถ้าเจ้าหลอดสีฟ้าๆนี่เต็มก็ skill นี้ก็น่าจะทำงานนะครับผมโอเคถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าผมพูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคเราไปดูกันที่ skill ที่สามกันต่อเลยเนาะ skill ที่สามนะครับก็มีชื่อว่าเทพศึกจุติเนาะ skill นี้นะครับจะทำ damage กายภาพนะครับ ห้าร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะใส่ศัตรูแถวหน้านะครับ โอ้โคตรเยอะเลยนะแล้วก็จะเพิ่มตาทั้งหมดของตัวเองนะครับเอ้ยไม่ใช่เพิ่มสิ จะใช้ตาทั้งหมดของตัวเอง มอบโล่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับตำแหน่งแถวเดียวกันนะครับผมก็หมายถึงตำแหน่งที่ลี่หลิงฉียืนอยู่ด้วยเนาะ ใช้ตาทุกๆหนึ่งอันนะครับเสริมแกร่งโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีโล่อยู่เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็หมายความว่าถ้าลี่หลิงฉียืนอยู่แถวไหนนะครับเพื่อนแถวนั้นก็จะได้รับโล่ด้วยเนาะ ซึ่งโล่นะครับก็จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับเพื่อนด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ต่อไปก็คือเริ่มต้นค่าสังหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ แต้ม ออก turn ฟื้นฟูอีก ห้าสิบ แต้ม ในการต่อสู้ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้ง เริ่มต้นค่าสังหารก็น่าจะหมายถึง ค่ากดเนาะ น่าจะใช่นะ ก็คือเริ่มต้นนะครับ ก็จะได้ค่ากด ห้าสิบ แต้มเนาะ แล้วก็พอออก turn เสร็จปุ๊บ ก็จะได้ค่ากดอีก ห้าสิบ แต้มนะ เรียกได้ว่าใช้ skill ได้รัวๆเลยนะครับผม น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัวลี่หลิงฉีในด่านอืม เอาเป็น dungeon แล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ใน dungeon ไปที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสลับตัวเอาลี่หลิงฉีมาเป็นอืมเป็นคนออก skill ตัวแรกดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาที่เปิดศึกแล้วนะครับผม พยัคฆ์เพลิงนรกนะครับ ก็ออก skill ไปก่อนนะครับผม เผาศัตรูไปเนาะ ไปก็ลี่หลิงฉีนะครับผมมันตีไป โอ้โห เห็นไหมครับได้โล่มาด้วยนะครับ อ๋อ ไอ้ skill ที่สามนี่ก็น่าจะ ออกใน turn ที่สองเนาะ น่าจะออกทีหลังอัน skill ultimate นะครับผม น่าจะใช่นะ อันนี้ก็คือผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่ามันจะทำงานเมื่อไหร่นะ แต่คิดว่าน่าจะทำงาน ตอน turn ที่สองนะ โอเค ต่อไปนะครับผมก็ใช้ท่าประสานไปเนาะ เป็นการโจมตีหมู่นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ไปนะครับก็เป็นเจ้าตัวของกาเซียงเนาะใช้ skill นะครับทำให้ศัตรูติดพิษนะครับผม ศัตรูก็โจมตีกลับมา แลดสถานพิภพของผมนะครับ ก็ทำงานเนาะ มาแล้วครับผม skill ที่สามของลี่หลิงฉี โอ้โห โคตรแรงเลยนะทุกคน ถ้าประสานก็ทำงานเนาะทำการฮิวไปนะครับผม เรียบร้อย ตัวหลักของผมก็ปิดงานไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันอีกสักอืม อีกอีกสักด่านเนาะ อันนี้ก็เป็นด่านบอสแล้วนะครับผม โอเค โห ด่านนี้มีกาเซียงด้วยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม พยัคฆ์เพลิงนรกของผมนะครับ ก็เปิดไปนะครับผม ต่อไปก็เป็นลี่หลิงฉีเนาะ สูก็โจมตีกลับมานะครับผม ต่อไปก็เป็นลิปโป้นะ โอ้ตายไปสองเลยนะครับผม เมื่อศัตรูตายนะครับ นกกลก็ทำงานเนาะ มังกรเก้าฟ้านะครับ ก็ทำงานนะครับผม เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่ม เพิ่มค่ากดมั้ง น่าจะใช่นะ กาเซียงของเขาก็โจมตีกลับมานะครับผมก็ติดโล่ของลี่หลิงฉีไปเนาะ จะมาแล้วครับผม skill ที่สามของลี่ลี่หลิงฉีนะครับ มาแล้วครับผมทุกคน ตูมเข้าไปโคตรแรงเลยนะ เห็นไหมครับจะเพิ่มโล่ให้กับ จะเพิ่มโล่ให้กับคนที่ยืนตรงแถวเดียวกับลี่หลิงฉีเนาะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคน สำหรับคลิปการรีวิวลี่หลิงฉีเมเปิลปลิดปลิวนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับและถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ รักคนดูทุกคนนะครับ love love